ครับผม สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นพระยอดธงครับ หรือเพิ่นว่าเป็นพระนักรบนะ ยอดนักรบ ยอดธงครับ เพิ่นว่าเวลาทหารนะ ตะกี้เพิ่นไปออกรบออกศึกจั่งเนี่ยครับเนาะ เพิ่นก็จะใช้พระยอดธงเนี่ยครับเนาะ ปักไว้บนยอดธงครับ แล้วก็เป็นอันนี้ไปครับ เป็นขวัญแรงบันดาลใจนะ ยอดธงออกศึกครับผม เป็นพระนักรบนะฮะ ที่แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะพี่น้อง นี่ก็เป็นหลวงพ่อเนี่ยครับ แต่ว่าพิมพ์เนื้อเก่าดีๆ นะครับเนาะ เบิ่งด้านหลังกันครับบัดนี้ นี่นะครับเนาะ ด้านหลังก็เบิ่งสวยงามนะ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ สำหรับพระยอดธงองค์นี้นะฮะ เป็นพระน่าจะพระเก่าอยู่ดอกครับพี่น้อง ก็สวยงามดีนะครับ อ่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งการเลี่ยมกันน้ำนะของบ่าวกรครับผม อ่ะ ครับผม แนวทางวิธีการเลี่ยมกันน้ำนะของบ่าวกรก็ประมาณนี้ครับ บ้านๆ พี่น้อง งาน อันนี้บ่าวกรจะจัดทรงนะ จัดทรงขององค์พระยอดธงนี่เป็นงานหยดน้ำนะครับ พี่น้องเนาะ เนี่ยครับ องค์พระก็งามดีนะเนาะ ด้านหลังก็สวยงามกันทีเดียวนะ เห็นบ่ครับ นี่ก็ตกแต่งเนี่ย องค์พระอันนี้องค์น้อยครับ ก็แต่งล็อกนะ งานรูปหล่อลอยองค์เนี่ย จะเฮ็ดยากกว่าหมู่นะครับเนาะ เพราะว่าหยังวะติครับ ตรงที่ล็อกนะครับ มันจะล็อกได้แค่นี่ครับ แค่จุดขา จุดฐานประมาณเนี้ยนะครับเนาะ มันก็เลยยากในจักหน่อยครับ นี่ละก็จะอยู่ประมาณจังซี่ครับพี่น้อง ในลักษณะการล็อกฐาน หรือว่าการล็อกงานลอยองค์นะฮะ ล็อกได้ส่ำนี้เนี่ย มีอยู่สองสามจุดนะ สี่จุดที่สิล็อกครับ แต่ว่านี่บ่าวกรล็อกแค่สามจุดนะครับเนาะ ก็คือหัวเข่าสองข้างกับตรงยอด ตรงนี้ครับเนาะ เขาเอิ้นหยังนี่ นี่นะครับเนาะ ตรงที่เป็นเสาออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะที่บ่าวกร ลักษณะที่บ่าวกรได้ล็อกนะครับ แล้วก็มาตกแต่งครับผม ใส่แกนกลาง อันนี้ใส่แกนกลางขนาด 3 มิลครับ ใส่แกนกลางขนาด 3 มิลล็อกนะ เพราะว่างานองค์น้อยครับ แล้วก็มาตกแต่งให้โค้งเว้าดูลักษณะเงางามประมาณนี้ครับ แต่งเป็นทรงหยดน้ำครับผม อ่ะ ฝากไว้นำครับพี่น้อง ผู้ใดชื่นชอบนะ ฝากกดติดตามให้บ่าวกรนำเด้อครับผม สวัสดีครับ